อ่าในในยุคต่อไปนี่บ่ต้องเดี๋ยวนี้หลายวัดหลายว่าก็เลิกจุดธูปจุดเทียนแล้วมันมีภัยที่เฮาเห็นชัดเจนคือเป็นโรคมะเร็งเนาะนั่นล่ะควันเข้าจมูกเฮาแต่ว่าตามหลักที่ถูกต้องตามธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเพิ่นบ่ให้จุดธูปจุดเทียนอีกต่อไปกระดูกกระเดี่ยวนี่เพิ่นก็บ่ให้เฮาไปกราบไปไหว้ให้เป็นธาตุในดินไปเป็นหยังจังเป็นจังซั่นก็ขอกราบ เรียนถามพระคุณเจ้าช่วยช่วยให้แสงสว่างด้วยนะเจ้าค่ะสาธุ
โอ้เฮาถามไปหลายแนวก็เลยจำข้อบ่ได้หลายบาทก็ได้ <laughs> โอ้ เออก็หมายถึงว่าพวกเฮานี่ มันติดอยู่กับธูปกับเทียนนี่ก็หมายถึงว่าติดอยู่ในกรรมติดอยู่ในพิธีเขาเรียกว่ากรรมพิธีพราหมณ์ นั่น พวกพราหมณ์เขาสิเฮ็ดเขาสิทำกันกรรมพิธีพวกนี้ นั่นนะ แต่ว่าหลวงพ่อว่ามันก็เป็นเรื่องติด นั่น พวกกรรมพิธีทั้งหลายนี่แหละเป็นเรื่องหนึ่งที่มันจะเข้ามาแบบว่าทำให้เราเป็นยาเสพติดอยู่กัน นั่นแหละ ไอ้พวกยาเสพติดภัยพิบัติพวกนี้มันจึงได้เกิดขึ้นกับโลกของเราทั้งหลายเนี่ยก็เป็นเพราะว่านี่แหละเป็นเรื่องยาเสพติดของพวกเราทั้งนั้น พระพุทธองค์ท่านสอนเนี่ยสอนให้ติดธรรมของพระพุทธองค์ อันนั้นท่านไม่ใช่ว่าท่านสอนไม่ไม่ได้สอนให้พวกเราติด ติดตรงนี้พระพุทธองค์สอนให้ติด ธรรมติดคำสอนของพระพุทธองค์ติดได้ แต่เราจะแยกออกไปติดอย่างอื่นตรงนั้นเนี่ยมันจึงติดไม่ได้นั่นแหละ ไปติดธูปไปติดเทียนไปติดขันไปติดอะไรติดเขาเหล่านี้มันก็ติดหมดเลย นะ แต่พระพุทธองค์ก็สอนให้พวกเราได้ติดธรรม พระพุทธองค์ก็สอนพวกเราติดคำสอน แต่ไม่ให้แยกออกไปติดธูปติดเทียนติดสิ่งเขาเหล่านั้น ตรงนั้นมันช่วยให้เราบรรลุไม่ได้ แม้ว่าเราจะแบกธูปมาอย่างไรก็ช่วยให้เราบรรลุธรรมไม่ได้ แม้ว่าเราจะแบกขันมาอย่างไรขันก็ช่วยเราไม่ได้ นะ พระพุทธองค์นี่ไม่ให้ไปยึดไม่ให้ไปถือก็เพราะเป็นที่ว่าเราไปแบกเขาเราไปหอบเอาเขาเราไปอุ้มเอาเขาเราไปยกเขาไปยอเขานั่นแหละ นั่น พระพุทธองค์จึงสอนให้พวกเราเลยรู้จักคลาย คลายสิ่งใดที่เราต้องไปยึดนั่นแหละ ผลสุดท้ายตัวเราต้องทำไปสู่ที่ว่างนั่นแหละ จิตของเรามันว่างจิตของเราไม่ยึดมันก็ว่าง แต่ถ้าจิตของเราไปยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไม่ว่างนั่นแหละ น่าได้ไหม แต่พระพุทธองค์ก็สอนให้ยึดบุญเอาไว้ถือบุญเอาไว้ถือธรรมเอาไว้ในใจ ตรงนี้เป็นตัวธรรมนะตัวเนี้ย แต่ธรรมเราเรามีธรรมเราต้องทานธรรม เราต้องทานทำออก แต่ถ้าหลวงพ่อพูดถึงว่าเรื่องทานทำออกพวกเรายังไม่เข้าใจหรอกจะไม่เข้าใจ ให้นับว่าให้พวกเราทานบุญ เห็นไหม เราได้บุญแล้วพระพุทธองค์ก็สอนให้เราทานบุญไม่ใช่ไปยึดเอาบุญนะ นั่นก็เหมือนอย่างอยู่ทุกวันพวกเราเนี่ย เก็บของหาของเข้าบ้าน ไม่รู้จักให้ไม่รู้จักทานไม่รู้จักแบ่งปันออกไม่รู้จักส่งให้ตน นั่น ของมันก็เต็มบ้านตนทีเดียว ตรงนี้เขาเรียกว่าพวกเราหาบุญได้แต่พวกเราไม่รู้จักส่งบุญ บุญตอนนี้จึงไม่ไปกับเรา เขาจะอยู่ในปัจจุบันนี่แหละเขาไม่ไป ตายไปแล้วเราเอาเขาไปเขาจะบอกเราเลย นะ เพราะว่าเขาไปกับเราไม่ได้ นะ แต่ถ้าหากว่าเราส่งออกทีนี้ นั่นแหละตอนนั้นเขาจะไปถ้ามาถามเขาบอกว่าไปด้วยไปด้วยขอไปด้วยมันก็ไปได้ นะ เพราะเราได้ทาน นะเราต้องรู้จักผลของการให้ทาน ทานยิ่งจึงเป็นผลยิ่ง ทานตัวนี้พระพุทธองค์จึงตั้งเอาไว้ว่าทานนิพพาน นิพพานังปรมังสุขังเลย นะ แต่เราต้องรู้จักการให้ทานเท่านั้นแหละทานจนเข้าไปสู่ สามารถที่จะ สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ เพราะบุญญาธิการบารมีของตนที่ตนทำได้ตรงนี้มันจะสูงขึ้นไปถึงธรรมปณิพพานได้เลย ขอให้เราอยู่ในฆราวาสศีลห้ามันจะไปนิพพานได้ เพราะเราไม่ขาดผลทานกับผู้สำเร็จ เพราะเรารู้บุญเพราะเรารู้คุณเพราะเรารู้จักให้เพราะเรารู้จักทาน น่าได้ไหม แต่หากว่าเราไม่ได้ทานกับตัวนั้นแหละบุญมันจึงไม่ส่งบุญมันจึงไม่มีนั่นแหละ เราต้องพิจารณาคำสอนที่หลวงพ่อชี้ให้พวกเราเข้าใจอยู่ในนี้และพวกเราจะเข้าใจ การที่เราไปให้ทาน น่าได้ไหม ทานกับที่ว่าไม่ติดบุญพวกเราไม่ติดคุณพวกเราเนี่ย ทานที่ไม่ติดไม่ติดบุญพวกเราไม่ติดคุณพวกเราก็ทานที่ไม่ติดธรรมที่ไม่ติดโลก ธรรมไม่ยึดเอามูลทรัพย์สมบัติของโลก ธรรมที่ว่าส่งผลบุญคืนให้แก่พวกเราได้ทั้งหมดนั่นแหละ นั่น ก็เหมือนอย่างที่หลวงพ่อเกริ่นให้พวกเราฟังว่ามีลาภมันติดลาภมียศมันติดยศมีสรรเสริญติดสรรเสริญมียินดีติดยินดี มีความอยากปากและท้องมันอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ไปไหน นั่น แต่ถ้าฝ่ายธรรมทีนี้ฝ่ายธรรมก็ต้องรู้จักบทรู้จักลดรู้จักละรู้จักการเสียสละรู้จักการให้ นั่น ก็มาคายบุญคายกุศลให้แก่โลกจึงได้เป็น เนี่ยจะมันจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ก็เราคายได้เราให้เขาได้แล้วส่งคืนบุญคืนคุณให้เขาได้ จึงจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จึงจะเป็นผู้อนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกช่วยเหลือโลกได้จริง ตรงนั้นมันเป็นผลให้แก่พวกเราจริงไหมเป็นจริง แต่ถ้าพระสงฆ์ที่ไปติดอยู่ในเรื่องอย่างอื่นนอกเหนือจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ส่งผลให้พวกเราไม่ได้นะ หลวงพ่อจึงบอกว่า มนุษย์เราเนี่ยมันขาดบุญ คิดว่าทำบุญทำมามากแล้วล่ะ แต่ทีนี้เวลาตายไปบุญมันไม่มี บุญมันไม่ส่งเพราะไม่มีคนส่งให้เรา เราอาศัยคนส่งส่งให้เราไม่ได้นั่นเอง เพราะเป็นเหตุที่ว่าไม่ถือเอาพระธรรมไม่ถือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ถือเอาคำธรรมของพระอรหันต์มาโปรดโลกมาช่วยโลกอนุเคราะห์โลก น่าเห็นไหม อย่างสงฆ์เนี่ยเขาให้ถือเอาธรรมตัวไหน พระพุทธเจ้าให้สอนพระภิกษุสงฆ์เนี่ยให้ถือเอาธรรมพระอรหันต์ ให้ถือเอาธรรมพระพุทธเจ้า แล้วก็อย่าไปติดลาภอย่าไปติดยศอย่าไปติดสรรเสริญอย่าไปติดยินดีของเขา นั่น อย่าไปรับยศนั่นเห็นไหม แต่ทีนี้มันไปกันหมดไหมแต่เนี่ยมันไปกันหมดไหมแต่เนี่ยมีลาภไปหอบเอาลาภเขามียศไปหอบเอายศเขามีอะไรมันเต็มไปหมดแล้วที่เราจะอาศัยใคร เราจะอาศัยตรงไหนเลยทีนี้ มันหมดนั่นหลวงพ่อก็บอกว่าเราเลยว่ามันหมดแล้วในตัวนั้นนั่นเอง นะ ตรงนี้ก็ให้เราพิจารณาและเราจะเข้าใจ